สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่องซิมอน,นเอ็นเอลชแนลซิมอนสิไปโรงเรียนแล้วจ้าชีวิตประจำวันแม่ซิมอนก็นเลิศไทยบรรยากาศตอนเช้าซิมอนเตรียมตัวไปโรงเรียนสภาพแบบใดพี่น้องมาชมด้วยจ้าบรรยากาศตอนเช้าเตรียมตัวสิไปโรงเรียนกินอาหารเช้าเร็ว วันนี้พอห่อขนมปังกับผลไม้ให้ขนมปังเขาลดถุงกับผลไม้เขาละก้องห่อไปโรงเรียนนกเมียดดเอเดมานด่มดนี่อีกดูฝาดอต่าดเรานี่ยกุกเปิดดัก Hij ja. is een snoepje. Hij Ja. Kom maar eten. Wat moet je Snoepje. Ja. Kijk. Er. Ah, zie maar. ik heb een kaartje. Nee, nee, pak deze. Twee. Leuk heb je. Heb je nou, is dat allemaal vana, oh. Ik kan ook een soort van beker. De ja. Ik had ook een soort van beker. Ik had ook een soort beker. Ja. Ja, van mij.

ยามสอสอบเม่ยซิมันก็เตรียมโตออกไปเหตุงานเด็กหน่อยสองแสบกะพอไปส่งไปโรงเรียนพี่น้องบึงบรรยากาศหมอกแล้วกันนานาๆมาแล้วสองแสบด้วยๆเด,ด็กๆไปโรงเรียนแล้วขอบคุณที่เสียสละเข้ามารับชมจ้าฝากติดตามคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย